โดเรม่อนตอนโดเรม่อนป่วยหนัก
โดเรมอน โดเรมอน พรุ่งนี้จะมีสอบนะ ฉันอยากได้ของที่ทำให้ได้คะแนนดีๆหน่อยเฮ้ยใช่ละขอยืมดินสอคอมพิวเตอร์หน่อยสิ อ้าว เป็นไรอะนี่โดเรมอนตื่นได้แล้ว
โนบิตะกลับมาแล้วเหรอ
เป็นไรไปอะ โดเรมอนทำไมเสียงแปลกๆแบบนั้นอะ
อ๋อไม่ได้เสียงแปลกๆเลยนะก็แค่เหนื่อยเท่านั้นเองละ
โดเรมอน
หนูได้เตือนไปแล้วนะ
ฮะ อ่ะโดเรมิจัง
เธอมาอีกแล้วเหรอ
พี่น่าต้องไปที่โรงพยาบาลหุ่นยนต์แล้วล่ะรู้ไหม
โรงพยาบาลหุ่นยนต์
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปเลยนี่นะ
ไม่ว่ายังไงก็ต้องไป
ไม่เอา
ไม่ได้นะพี่ต้องไปปีละครั้งสิคะเพื่อรับการตรวจสุขภาพนะเข้าใจไหม
ฉันไม่ได้อาการไม่ดีสักหน่อยนะเฮ้ยยุ่ง
เฮ้ย
นี่ไงเห็นไหมเสียงประหลาดประหลาดไปแล้วไม่ใช่เหรออารารีบไปโรงพยาบาลหุ่นยนต์กับหนูเดี๋ยวนี้เลย
เงียบนะเงียบนะปล่อยไว้แบบนี้แหละไม่ต้องยุ่ง
พี่คะ โถ่ย
ทำไมถึงไม่อยากไปที่นั่น
เขากลัวน่ะ ว่าถ้าไปตรวจแล้วจะเจอโรคร้ายเข้าจะทำยังไงดี
โรคร้ายงั้นเหรอ
ก็เช่นโรคเศษขยะเฉียบพลันน่ะ
โรคเศษขยะ
ถ้าไม่รีบรักษาแล้วส่งถึงมือหมอช้าเกินไปแล้วก็จะพังไปตลอดกาล
ฮ่าฮ่าเพลงเพลงจะ
ไม่นะไม่จริง เข้าใจแล้วล่ะฉันจะกล่อมให้โดเรมอนไปโรงพยาบาลเอง
ฝากด้วยนะถ้าเป็นโนบิตะแล้วก็คงจะสามารถเกลี้ยกล่อมพี่ได้อย่างแน่นอนเลย
โดเรมอน เฮ้ โดเรมอน โดเรมอน
วาย
หืม
เดี๋ยวก่อนคุณลูกค้ามันอันตรายนะครับ แต่ว่าขยะคันเนี้ยซื้อมือสองมาขับได้ตั้ง10 ปีแล้วนะ
โดเรมอน
เฮ้ยโดเรมี่นี่จอมน่ารำคาญกลับไปแล้วทีนะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยถ้าหากว่าเราต้องเข้าโรงพยาบาลสักครึ่งปีหรือว่าปีหนึ่งแล้ว ก็ต้องทิ้งโนบิตะที่ทำอะไรไม่เป็นให้อยู่คนเดียว แล้วฉันจะไปโรงพยาบาลยังไงแล้ว เฮ้ยโอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
นี่เห็นโดเรมอนบ้างไหม
ไม่เห็นเลยจ้า
เหมือนกัน
ฉันก็ไม่เห็นอ่ะ
งั้นเหรอโดเรมอน
อ้าว
โอ้ย เออ ใครเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูหนูหนู ไม่เอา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 หนูดู ร่างกายมัน โอ้ย
โดเรมอน
ไม่หนูมันอยู่ในท้องโอ้ย
เป็นไรไปนะโดเรมอนโดเรมอน
เฮ้ย
นี่นายฝันร้ายเหรอ ท่าทางแย่ลงกว่าเดิมอีกนะ
ไม่ใช่ฝันนะ หนูมันเข้าไปจริงๆเลยหนูมันฝันละมั้งเนี่ยเหรอ
มีอะไรตรงไหนไม่ดีหรือเปล่านายถึงได้ฝันร้ายน่ะ รีบๆไปโรงพยาบาลเถอะนะ
ไม่ต้องมาห่วงฉันแล้วนะ
บอกว่าให้รีบๆไปยังไงเล่า
ไม่ไปฉันไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยทำไมถึงดื้อรั้นดันทุรังแบบนี้นะ ฮะ หรือว่านายเป็นห่วงฉันจนไปไหนไม่ได้น่ะ อย่ามาทำบ้าๆนะถึงไม่มีนายฉันก็อยู่ได้ไม่เป็นไรหรอก
มันจะจริงเหรอ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นสอบพรุ่งนี้ฉันจะทำให้ได้100 คะแนนเลยอ่ะไม่สิ90ก็ได้ไม่สิใช่เอา 80มาให้ได้เลย
โอ้ แน่เหรอ แน่เหรอ
นี่จากนั้นนะรีบไปโรงพยาบาลเร็วๆ
70 คะแนนไม่ใช่60 คะแนนก็พอเลยละมั้งนายอ่ะ
ฮ่าเฮ้ยสัญญาแล้วนะ
ได้เลยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวโดเรมอนเฮ้ย หลวนหมดเลยเหรอ
ระบบ R13 การฟื้นตัวเองระยะสั้นไม่สามารถทำงานได้เลย เพื่อป้องกันการหยุดทำงานของระบบจำเป็นต้องเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พูดอะไรนะโดเรมอนนี่นายทำใจดีๆเอาไว้
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วล่ะท่าทางฉันจะพังจริงๆซะแล้ว
จะทำไงดีอ่ะงั้นฉันพาไปโรงพยาบาลเอง เอ้ยตัวหนักชะมัดเอ้
เอ้ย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 โนบิตะมันสายไปแล้ว
ย
เอาสายไปแล้วกรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งเครื่องจะหยุดทำงานในอีก10 นาที
หยุดทำงาน หมายถึงตายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยทำไงดีทำไงดี โดเรมอนเนี่ยที่อยู่ตรงไหนกันนะไอ้ปุ่มเปิดปิดเครื่องใหม่แค่กดปุ่มให้โดนก็พอแล้วใช่ไหมล่ะมันอยู่ตรงไหนอะฮะ
แต่ถ้าจะกดปุ่มก็ต้องไปเปิดท้องที่โรงพยาบาลหุ่นยนต์นะ
ในท้องเหรอ อ๋อใช่แล้วใช้ไฟฉายย่อส่วนทำให้ตัวเล็กลงแล้วเข้าไปดูข้างในเองอันนี้อาปากกว้างๆเลยโดเรมอน
เอ้ย เอ้ยทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
อ้าว
ถ้าไปจับโดนสายไฟแรงดันสูงจะทำไงเล่า ถ้าตกลงไปในกระเพาะย่อยสลายอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนายก็จะกลายไปเป็นพลังงานทันทีเลยถ้าเกิดไหลไปยังกระบอกพลังงานแล้วเราก็ จะไปยังสื่อนำความเร็วขั้นสูง กรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งกรุณาเปิดเครื่องใหม่อีกครั้งเครื่องจะหยุดทำงานในอีก8 นาที
นี่ไม่ใช่เวลามาพูดอะไรแบบนั้นนะ
รอเดี๋ยวรู้แล้วล่ะ เอาสิ่งนี้ไปสิ เป็นแผนที่ในร่างกายของฉันนะเอาไป
เข้าใจแล้วล่ะ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยมืดเหมือนกันนะเนี่ย แบบนี้จะไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
โนบิตะตรงนั้นมันอันตรายนะ
เหรอ จริงด้วยอ่ะ
นั่นเป็นทางเข้าไปกระเพาะย่อยสลายทุกอย่างนะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนี่นะ
ก็ไม่รู้อะ
เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงแปลกๆนะเป็นอะไรหรือเปล่าโนบิตะ
ไม่เป็นไรละมั้งนะ
โนบิตะ ตรวจสอบแถวนั้นทีสิ
เข้าใจแล้ว จุดสีแดงคือที่ฉันอยู่ตรงขอบเลยเหรอเนี่ย
ผมเปิดเครื่องอีกครั้งอยู่ใจกลางตัว มุ่งไปยังทางนั้นเลยนะ เครื่องจะหยุดทำงานในอีก6 นาที
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเป็นไรหรือเปล่าโดเรมอน
คงไม่ละบ้าง
ฮะ ไปต่อไม่ได้แล้วฉันจะต้องไปฝั่งตรงข้ามให้ได้ ลงจากตรงนี้ไปได้หรือเปล่านะ
โนบิตะอย่าไปจับของแปลกๆเด็ดขาดนะห้ามเด็ดขาดนะ เป็นอะไรไปนะโนบิตะ
ฉันกำลังไหลลงไปในท่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาน่ะ
หุ่นยนต์ป้องกันน่ะเป็นหุ่นยนต์ที่คอยทำลายสิ่งแปลกปลอมที่หลงเข้าไปในหลอดพลังงานน่ะรีบๆออกไปจากที่นั่นแล้วเข้า
โอ้ยเจ็บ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 เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าจะตายซะแล้วสิ
เครื่องจะหยุดทำงานในอีก4 นาที
ฮะเฮ้ยไม่มีเวลาแล้ว อีกแค่นิดเดียว เฮ้ย โหสุดยอดเลยนี่มันอะไรเนี่ยเหมือนหัวใจเลยอะ
เครื่องจะหยุดทำงานในอีก2 นาที
ว้ายเวลามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วไงอะ ทางแยกสองทางไปทางไหน นี่โดเรมอนฉันจะไปทางไหนดีอะ นี่โดเรมอน โดเรมอน แย่แล้วล่ะถ้าทางต้องรีบแล้วล่ะ แล้วจะไปทางไหนแล้วเนี่ยเอาทางนี้แล้วกันรีบมาทางนี้ อะไรนะ
หนูเข้าไปในท้องแล้ว
เข้ามาจริงๆด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ยา เฮ้ย จะไปทางไหนดีล่ะ ถึงจะรู้ตำแหน่งตัวเองก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย กลับดีกว่า โอ้ทางนี้ใช่หรือเปล่านะเอ๊ะ โดเรมอน
ก่อนเครื่องหยุดทำงาน1 นาทีระบบความปลอดภัยทำงานได้ปิดทางทุกทางให้หมด
นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยว โอ้ยแย่แล้วทำการเปิดเครื่องใหม่ไม่ได้แน่เลย เปิดสิโดเรมอนลืมตาขึ้นโดเรมอนเปิดเครื่อง
เครื่องหยุดทำงานได้อีก30 วินาที
โอ้ย โดเรมอน
No no
มีนี่โดราเหรอ
ไปกันไปกันไปกัน
รอดแล้วสิเราไอ้นั่นมันปุ่มเปิดเครื่องใหม่เหรอ อุ้ย อยู่นู่นเลย
กิ้วกิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว กิ้ว
ต้องไปให้ถึงยาย โอ้ยขอบใจมากนะ
อีก20 วินาที
สู้สู้กิ้วกิ้ว กิ้ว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  กิ้ว กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว
อีก10 วินาที
กิ้ว กิ้ว
อีก5 วินาที
ต้องทำให้ได้
กิ้วกิ้ว
เออ เฮ้ย
โดเรมอน
เอ้ยฮะ
โดเรมอน
ฮะ ฮะโนบิตะ
โดเรมอนดีใจจังเลย
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ
ทำไมจะไม่เป็นล่ะคะ
อ่ะฮะโดเรมี่อ่ะมินิโดราด้วยเหรอ
ถ้าไปโรงพยาบาลซะตั้งแต่แรกเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นหรอก แต่มินิโดรานะเข้าไปตรวจสอบข้างในเสร็จแล้วเห็นว่าไม่ได้เป็นอะไรมากรู้มะ น่าน่าท่าท่า ใช่แล้วล่ะ ถ้าโนบิตะไม่ไปช่วยไว้แล้วก็คงจะแย่ไปแล้วเหมือนกันน่ะ
เอ้ยไม่หรอกคือเรื่องแบบนั้นนะมัน
ขอบคุณมากนะโนบิตะนะ แล้วก็มินิโดราด้วยนะ
No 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 เนี่ยแค่รักษาเฉพาะหน้าเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเป็นครั้งต่อไปต้องพังจริงๆแน่ ยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาลนะ
เข้าใจแล้วนะแล้วจะไปนะ
อืมหึ เฮ้ยเฮ้ยเรื่องสอบ ไม่มีเวลาแล้วทำไงดีทำไงดี ขอยืมดินสอคอมพิว เออ ไม่ต้องหรอก ฉันสัญญาเอาไว้แล้วนี่ ฉันจะทำให้ได้ด้วยความสามารถของฉันเอง
โนบิตะ